ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวพีรพิษ หารทา ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ประวัติการศึกษา 1. ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอนุกูลนารี 2. วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม 3. วุฒิปริญญาโท วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี การรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 22 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2559 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการปฏิบัติงาน จำนวนชั่วโมงที่สอนต่อสัปดาห์ รวมวิชาหลักที่สอนทั้งหมด 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมชุมนุม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ 1. งานอาหารกลางวัน 2. เวรรักษาราชการประจำวันพฤหัสบดี 3. เวรรักษาราชการประจำสถานที่ 4. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสาร ด้านวิชาชีพ จากสื่อที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการแต่งกาย ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทน และมุ่งเน้นต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสถานศึกษา 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียม เพื่อวางรากฐานชีวิตให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ และมีพัฒนาการสมวัย ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ 1. การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ และนำไปใช้ได้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น 2. การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้เกิดความรู้ ได้แก่ การประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่ การจัดทำเอกสาร ใบความรู้ ใบงาน แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่ การเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่หน่วยงานต่างๆ และให้ความร่วมมือทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้น ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอตั้งปณิธานว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยไม่ปิดบังอำพราง ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ